สบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร ส่วนแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ทิ้งเบอร์เอาไว้ก็ดีนะ ยากไหม ไม่ยากหรืออย่างเดียวจำได้ไหม ได้นะคะ วันนั้นใครที่ไม่มาร้องได้ไหมคำว่าเหรอได้ เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต้องซีเรียสนะร้องได้นะ หรืออย่างเดียวนะ อย่าเรอใส่คนข้างๆ
พี่คะเหลือนะคะไม่ใช่เออ
อย่าเรอใส่คนข้างๆนะคะ ซึ่งในวันนั้นเราอาจจะไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่า cheer up ของเราเอา stand up stand up cheer up ของเราไปยิ้มนะครับ cheer up ของเราจะลากกระเป๋ามา เพราะว่าเชียร์เป็นแอร์โฮสเตสเราก็จะลากกระเป๋ามาตั้งแต่หน้าโมนะเพื่อจะมาเข้าโรงยิมแล้วก็เดินไปตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร แค่นี้เองนะคะง่ายๆนะ จำได้แน่จำได้แล้วนะบทนี้จำได้แล้วนะ พอเสร็จปุ๊บพอลงเหรอเสร็จซาวก็ซาวมันจะต่อกันเลยนะคะ จริงๆเพราะว่าตรงนี้ก็คือเราร้องควบกับดนตรีนะคะ แล้วก็ซาวก็ท่านผู้โดยสาร ขณะนี้เรากำลังจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ความปลอดภัย ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ขอให้ท่านให้ความสนใจชมลูกเรือสาวสวยของเรา ระหว่างทำการสาธิตค่ะตรงนี้เนี่ย เราก็จะมี prop นะ เราจะมี prop ก็คือว่าเราก็จะยืนกลางเวที แล้วก็เราจะมีในเครื่องบินนี้ได้ถูกปรับไว้อย่างเหมาะสมแล้ว แต่ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉิน หน้ากากออกซิเจนก็จะหล่นลงมากรอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบมี prop เล่นแล้วหน้ากากออกซิเจนเราให้เหมือนทุกคนอยู่ในเครื่องบินนะ ให้เหมือนอยู่ในเครื่องบิน เดี๋ยวเราจะให้3คนนี้นะคะ test ให้ดูนะว่าเราจะทำท่ายังไงนะคะ เอาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเชิญค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ต่างคนต่างทำไปก่อนนะ จะได้รู้ว่าท่าไหนสวยที่สุดนะ ก็จะมีเสียงซาไปนะคะซาก็บอกว่า คือพี่อยู่ต้องยืนข้างบนนะคะ เพราะว่าขนาดลำตัวจะสั้นกว่า2คนนี้ เดี๋ยวจะไม่เห็นนะ เครื่องบินนี้ได้ถูกปรับไว้อย่างเหมาะสมแล้ว แต่ถ้ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น หน้ากากออกซิเจนจะหล่นลงมาโดยอัตโนมัติ
แล้วเราจะมีหน้ากากแบบในเครื่องบินแล้วก็จะปล่อยหน้ากากออกมา
สวมหน้ากากครอบปากและจมูกของท่าน ดึงสายรัดให้แน่น และหายใจตามปกติค่ะ คือสายรัดหน้ากากใช่ไหมคะ ไม่ใช่สายรัดเสื้อในหรือว่าสายรัดเข็มขัดนะคะ ดึงสายรัดให้แน่นไม่ใช่สายนั้นนะคะ แล้วก็ และหายใจตามปกติค่ะ ถ้าท่านเดินทางพร้อมเด็กเล็ก โปรดสวมหน้ากากให้ตัวท่านก่อน แล้วจึงสวมให้เด็กภายหลังนะคะ นี่คือต้องคิดท่าก่อนนะคะ ก็คิดไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดนะคะ เอาถึงตรงไหนแล้ว ไอเด็กภายหลังนะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินให้ทิ้งสัมภาระทุกอย่างไว้ แม้กระทั่ง your boyfriend and girlfriend เราก็ทิ้งไปเลยนะคะ ทั้งสามีและลูกเราก็วางไว้ เที่ยวบินนี้อนุญาตให้ท่านสูบบุหรี่ได้ค่ะ โดยเราจะเปิดประตูให้ท่านออกไปสูบด้านนอก ขอให้ท่านและเราเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะพอจบตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ นี่ก็ทำท่าไป พอ นี่ก็ทำท่าไป พอทำท่าเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ลากกระเป๋าแบบสวยๆเอียงๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นสรีระของเรานะ แล้วก็ลากไปแล้วก็นี่ก็ยังเป็นซาวอยู่นะคะซาวเราประมาณ 20 นาทีนะที่ลืม ไม่ถึงขนาดนั้นนะซาวเราประมาณ 2 นาที 2 นาทีนะคะ แล้วก็มา It's now alright เชียงใหม่ Airport นะแล้วก็จะเป็นเพลงรำทีนี้เราก็เตรียมตัวที่จะร้องเพลง พอมาตรงนี้เราก็แค่เตรียมตัวนะคะ ที่จะร้องเพลง พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวร้องเพลงเลยนะคะ พอเสร็จ